มันอธิบายไม่ถูกอะคุณอา มันไม่รู้ว่าดีใจมากแค่ไหน มันไม่รู้ว่าตกใจ
เหรอรู้
ตื้นตันทุกความรู้สึกมันถาโถม
ฮอร์โมน เอช ซี จี หนึ่งร้อยสิบสอง ใช่
ใจเย็นใจเย็นอย่าอย่าอย่าให้ความดันมันขึ้น
ถามซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าอันนี้เรียกว่าท้องใช่ไหมคะคุณหมอ อันนี้เรียกว่าท้องแล้วใช่ไหม
เออ เออเอาให้เอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์
คือ ใช่ใช่ตื่นเต้นมาก คือมันมันหลายร้องไห้ค่ะ
อ๋อ
นาทีนั้นคือร้องไห้
และในขณะเดียวกันน้องคินก็มาอยู่กับเราตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ต้องปรบมือนะเดี๋ยวจะร้อง สี่เดือนเองทำไมถึงชื่อคินฮะ
แปลว่าทองกับแปลว่าญาติค่ะ
ภาษาญี่ปุ่นครับคือตอนที่แป้งทองเขาไม่รู้ยังไงเขาชอบทองมาก
เอาภาษาญี่ปุ่น
<laughs> เขาซื้อทองมาแล้วก็เอามา
ซื้อเยอะมาก แพ้ท้องอยากได้ทอง
ใช่ เอามาใส่ที่รองเท้าลูก <laughs> ทองเป็นกองกองเลย
ใช่
เป็นการแพ้ท้องที่ที่ดีมากนะฮะ
<laughs>
เอ่อไม่กินขี้เถ้าไม่กินของเปรี้ยวอะไรพวกนั้นเหรอ
ไม่ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
อ๋อเหรอฮะอ๋อตอนแพ้ท้องนี่ชอบทอง
ใช่
แล้วพอได้น้องคินมาเนี่ยเป็นไงชีวิตเปลี่ยน
เปลี่ยนค่ะ คือ อยากมีแต่ความสุขทุกวันนะคะ
อืม
คือเหมือนกับเป้าหมายของเราไม่ใช่ไม่ใช่การทำงานที่ประสบความสำเร็จแบบสุดๆไม่ใช่การที่แบบเอ่อร่ำรวย
อืม
แต่คือการที่ดูแลเขาให้ดี
อืม อืม
อืม
นี่คือเรื่องราวของเอ่อความต้องการ อย่างมากๆของคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งซึ่งก็พยายามอยู่หนึ่งทศวรรษเต็มๆแล้วก็เจอแต่ความผิดหวังมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วในที่สุดข้างบนก็ได้ยิน
ใช่ค่ะ
นะ ส่งน้องคินมา
สาเหตุที่ปัจจุบันคนมีบุตรยากมากขึ้นนะครับ เพราะว่าคนเราเนี่ยนะครับมีลูกกันช้าลงครับ เมื่อมีลูกช้าลงเนี่ยอายุมากขึ้นเนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญหนึ่งที่ทำให้เรามีลูกยากขึ้นโดยเฉพาะในฝ่ายหญิงนะครับ เพราะว่าการที่เมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยครับก็จะทำให้คุณภาพของฟองไข่จำนวนฟองไข่ หรือว่าตัวรังไข่ของเราเนี่ยแหละครับมันทำงานลดลงนะครับเมื่อทำงานลดลงก็ทำให้มีลูกยากขึ้น นอกจากนี้นะครับการที่อายุมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะทำให้มีความผิดปกติเกิดขึ้นในระบบอวัยวะสืบพันธุ์ของเราเช่นบางคนอาจจะมีซิสที่รังไข่หรือว่ามีเนื้องอกของมดลูกก็เป็นปัญหาที่ทำให้มีลูกยากขึ้น นอกจากนี้เองครับในฝ่ายชายนะครับก็พบความผิดปกติของตัวอสุจิของน้ำเชื้อเนี่ยนะครับมากขึ้น เช่น ความเข้มข้นของน้ำเชื้อลดลงนะครับหรือว่าตัววิ่งของอสุจิลดลง ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ทำให้ในปัจจุบันเนี่ย คนเราเนี่ยนะครับมีลูกยากขึ้นครับเทคโนโลยีช่วยให้มีบุตรในปัจจุบันเนี่ยนะครับสามารถแบ่งได้เป็นสองอย่างหลักๆนะครับอย่างแรกเลยนะครับเรียกว่า ไอ ยู ไอ หรือบางคนก็เรียกว่าการฉีดน้ำเชื้อเข้าโพรงมดลูกหรือบางคนก็อาจจะเรียกว่าการผสมเทียมนะครับอันนี้เนี่ยนะครับเป็นการปฏิสนธิในร่างกายนะครับโดยเราให้กินยากระตุ้นไข่อัลตราซาวด์ดูการเจริญเติบโตของฟองไข่หลังจากนั้นเนี่ยนัดมาฉีดน้ำเชื้อเข้าไปในโพรงมดลูกโดยน้ำเชื้อเนี่ยนะครับก็จะมีการปั่นเตรียมเพื่อคัดเลือกตัวอสุจิดีๆในการฉีดเข้าโพรงมดลูกวิธีนี้ทำได้ไม่ยากครับไม่ได้เจ็บตัวเท่าไหร่เพราะว่าเป็นยากินนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้สูงมากนะครับเพียงแต่ว่า เมื่อทำไปแล้วเนี่ยนะครับโอกาสสำเร็จก็จะไม่ได้สูงมากครับเพราะว่ามันเป็นการปฏิสนธิในร่างกายนะครับเราไม่ทราบเลยครับว่าอสุจิเนี่ยมันเข้าไปผสมสำเร็จหรือเปล่าหรือว่าคุณภาพตัวอ่อนของเราเป็นอย่างไรวิธีที่สองนะครับก็คือการทำ อิกซี่ หรือว่าการทำเด็กหลอดแก้วอันนี้เนี่ยในอดีตหลายๆคนนะครับอาจจะเคยได้ยินคำว่า กิฟต์ นะครับจริงๆ กิฟต์ เนี่ยเป็นเทคโนโลยีเก่านะครับปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้ใช้แล้วอันนั้นเป็นการปฏิสนธิโดยการใส่ตัวไข่นะครับแล้วก็อสุจิเข้าไปที่ท่อนำไข่แล้วให้เกิดการปฏิสนธิในร่างกายแต่เนื่องจากว่าผลลัพธ์ค่อนข้างไม่ดีนะครับปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีที่เราใช้ที่ดีที่สุดในปัจจุบันก็คือการทำ อิกซี่ โดยขั้นตอนอาจจะต้องมีการฉีดยากระตุ้นไข่เพื่อให้ได้ฟองไข่จำนวนมากขึ้นหลังจากนั้นเจาะดูดฟองไข่ออกมาเพื่อเอามาผสมกับอสุจินอกร่างกายนะครับฉีดอสุจิหนึ่งตัวเข้าไปในไข่หนึ่งฟองนะครับแล้วเลี้ยงตัวอ่อนต่อจนได้ตัวอ่อนที่พร้อมย้ายกลับเข้าสู่โพรงมดลูกถึงทำการย้ายตัวอ่อนกลับเข้าสู่โพรงมดลูกเพื่อให้เกิดการตั้งครรภ์ตามมาครับด้วยเทคโนโลยีที่สูงกว่าครับทำให้ค่าใช้จ่ายโดยรวมก็สูงกว่านะครับแต่แน่นอนครับข้อดีก็คือเมื่อทำไปแล้วเนี่ยมีโอกาสสำเร็จมากกว่าปัจจุบันสำหรับคนที่รู้ตัวว่ามีปัญหาเรื่องมีลูกยากเนี่ยการหาข้อมูลจากทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับที่หลายๆคนใช้ในการหาข้อมูลเบื้องต้นนะครับแต่เนื่องจากว่าการหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ค่อนข้างหลากหลายและก็กว้างนะครับทำให้บางครั้งเนี่ยอาจจะจับจุดไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับการเข้ามาพบหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับก็ทำให้เราสามารถตรวจประเมินเบื้องต้นนะครับได้รับข้อมูลที่ถูกต้องรวมถึงได้ตรวจร่างกายเบื้องต้นการตรวจน้ำเชื้อหรือว่าการอัลตราซาวด์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครนะครับทราบว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องมีบุตรยากหรือสงสัยว่าเราเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องการมีลูกยากนะครับก็สามารถเข้ามาโรงพยาบาลเพื่อพบแพทย์ได้นะครับ